ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่รู้จักพิธีสำคัญพิธีหนึ่ง ซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณคือพิธีขอเงินพระจันทร์ หรือวันอมาวสี คือวันที่ดวงจันทร์ดับ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ซึ่งตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนยี่ ในความเชื่อโบราณวันเสาร์เหมาะกับพิธีสะเดาะเคราะห์ตัดกรรมถอนคุณไสยสิ่งอัปมงคล ใครที่ชีวิตมีแต่เรื่องติดขัดเจอปัญหาซ้ำๆหนักๆนะครับหรือมีเรื่องคดีความขึ้นลงขึ้นศาลนะครับและวันเสาร์คือวันแรงด้วยนะครับเหมาะแก่การขอพรเสริมสิริมงคลเปิดรับสิ่งดีๆ และเงินทอง ขั้นตอนการขอเงินพระจันทร์นะครับ วันนั้นให้เราทำความสะอาดร่างกายและทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ และอย่าลืมทำบุญนะครับ การทำบุญก่อนวันขอพรเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ช่วยเสริมบุญบารมีของเรา และอย่าลืมรักษาศีลห้าด้วยนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตเราด้วย และท้ายสุดที่ขาดไม่ได้คือการตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอพรในเรื่องของการเงินการงานตามความปรารถนาของเรา สิ่งที่ไม่ควรทำในวันนี้คือการให้คนอื่นยืมเงินนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เงินทองของเรารั่วไหลนะครับ และวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ทางบ้านโคตรรวยนะฮะจะจัดพิธีขอเงินพระจันทร์และจุดเทียนเสริมมงคลนะครับ ขอเงินพระจันทร์ด้วย ใครที่สนใจอยากฝากชื่อเข้าร่วม สามารถทักหาแอดมินบ้านโคตรรวยได้เลยครับ